ครับผมเอ่อเอ่อ สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับผมเราก็เอ่อกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในเอ่อ Opportunity A กับทางเอ่อบมจ.บริษัท เอสพีซีจี จำกัดมหาชนนะครับผมโดยผมเอ่อพิพัฒน์วิริยธานนท์นะครับผมเอ่อผู้อำนวยการฝ่ายการเงินนะครับผมแล้วก็คุณลุงฟ้าลาภยิ่งยงนะครับผมรองกรรมการเอ่อฝ่ายบัญชีและการเงินนะครับผมครับผม เอ่อก่อนอื่นเราก็กลับมาอัปเดตภาพรวมของธุรกิจของ เอส พี ซี จี นะครับผมโดยเราก็จะขอเริ่มที่ตัวภาพรวมของธุรกิจกันก่อนนะครับผม ขอเริ่มที่ สไลด์ที่หนึ่งนะครับผม โดยรวมของ ภาพรวมของ ธุรกิจ เอส พี ซี จี นะครับผมเราก็ยัง อยู่ในลักษณะที่ เหมือนกับ quarter ที่แล้วที่เราพบกับท่านนักลงทุนนะครับผมก็คือ เราเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับผมแล้วก็ทางท่านประธานดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนะครับผมแล้วก็ได้พัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มมาจนครบ สองร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ที่ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามี target ที่ คาดว่าน่าจะ สามารถพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เมกะวัตต์ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแล้วจากแผน พี ดี พี ปี สองพันสามสิบเจ็ด นะครับผมเรา คิดว่า เราน่าจะได้ market share ของแผน พี ดี พี ปี สองพันสามสิบ จนถึงปี สองพันสามสิบเจ็ด เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับผมก็ ประมาณการอยู่ที่ประมาณ สามพัน เมกะวัตต์โดยประมาณนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมและก็ไทม์ไลน์ของ เอส พี ซี จี นะครับผมตัวโครงสร้างของบริษัทก็ยัง เหมือนเดิมนะครับผมก็คือประกอบด้วยกลุ่มธุรกิจหลักๆประมาณสี่ประเภทนะครับผมปัจจุบันเรามีบริษัทในเครือประมาณ สี่สิบหก บริษัทย่อยนะครับผมฮะแล้วก็ ธุรกิจของเรานะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นสี่หมวดย่อยๆนะครับผมก็จะประกอบด้วยตัวโซลาร์ฟาร์มนะครับผมก็คือ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อย่างที่เราทราบกันนะครับผมแล้วก็ solar roof ก็คือระบบ ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคานะครับผมแล้วก็บริษัท steel roof นะฮะคือเป็นบริษัทที่ทำพวกหลังคาเหล็กรีดร้อนนะครับผมแล้วก็ธุรกิจที่ทำเรื่อง เอ่อเป็น Sale and Service ของเอ่อตัวอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ เอส เอ็ม เอ ของเยอรมันนะครับผมอันนี้ก็เป็นสี่ธุรกิจหลักๆที่เราทำอยู่นะครับผม รายได้หลักของเรานะครับผมประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากโซลาร์ฟาร์มนะครับผมแล้วก็มาจาก solar roof สักประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เศษนะครับผมแล้วก็เป็นอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวโครงสร้างของ ผู้ถือหุ้นเรานะครับผม เอ่อ เอส พี ซี จี เราอย่างที่เรียนนะครับผมเราอยู่ในตลาด เซ็ตนะครับผมอยู่ในหมวดของพลังงานนะครับผมเรา จดทะเบียนประมาณปี สองพันห้า นะครับผมปัจจุบันเรามี ทุนจดทะเบียนตาม register ประมาณ หนึ่งพัน สิบหก ล้านเศษนะครับผมแล้วก็เป็นทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเศษนะครับผม ซึ่งเป็นของส่วนของ ผู้ถือหุ้น ใหญ่นี่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศษนะครับผมแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ เศษนะครับผมโดยผู้ถือหุ้นหลักของเรานะครับผมก็คือกลุ่มสกุลกุญชรยาคงนะครับผมประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รองลงมาก็เป็น กลุ่มผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เศษแล้วก็จะเป็นทางกลุ่มของกัฟ International นะครับผมอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษนะครับผมอันนี้เป็นโครงสร้างของบริษัทแล้วก็หุ้นนะครับผมปัจจุบันหุ้นของเรานะครับเป็น หุ้นที่เป็น ต้องเรียกว่าเป็นหุ้นที่มีการปันผลจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยเราจะขอไล่เรียง ประวัติการจ่ายปันผลให้ทางท่านผู้ผู้ถือหุ้นทราบนะครับผมก็คือประมาณตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยเรามีการจ่ายปันผลประมาณบาท ยี่สิบห้า สตางค์ สองพันสิบหก บาท สิบ สตางค์แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด บาท สิบห้า สตางค์แล้วก็ สองพันสิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ สองพันสิบเก้า บาท ยี่สิบสอง สตางค์นะครับผมส่วนครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราจ่ายปันผลไปแล้วที่ ห้าสิบห้า สตางค์แล้วก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะ จ่ายดีเวเดนให้ใกล้เคียงเดิมนะครับผม ในในปีนี้นะครับผมครับผม ภาพรวมของ ธุรกิจอย่างที่เรียนนะครับผมระบบของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่เป็นระบบที่ low carbon นะครับผมแล้ว low maintenance นะครับผมแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่ subsidize จากรัฐบาลซึ่งจะได้ adder นะครับผมซึ่งหลักๆปัจจุบันเนี่ยเรามีโซลาร์ฟาร์มที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับผม ในต่างประเทศเนี่ยเราเริ่มลงทุนในประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกนะครับผมที่ site ที่ อุคุชิมะ นะครับผมที่สองร้อยหกสิบเมกนะครับผมแล้วก็ ที่ ซี โอ ดี ไปแล้วก็คือทอทอริที่ประมาณสามสิบเมกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับแล้วก็ในเมืองไทยก็จะ ทำที่โซลาร์ฟาร์มในภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะครับสิบจังหวัด นะครับผมก็รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบเมกะวัตต์นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยเรามี target ปีนี้นะครับผมที่คาดว่าเราจะจะผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยประมาณ อยู่ที่ประมาณสักสองร้อยเก้าสิบสอง เมกะวัตต์ จำนวนหน่วยนะครับผมสองร้อยเก้าสิบสองเมกะวัตต์โดยประมาณนะครับผมซึ่งจากสถิติเดิมที่เราเคย อาจารย์โทษ เรามี target ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบเมกะวัตต์นะครับผมซึ่งจากสถิติเดิมที่เราเคยทำได้อยู่ประมาณปีละประมาณสามร้อยแปดสิ ห้า สามร้อยเก้าสิบหก ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับผมเราก็ ปีนี้เราตั้ง target อยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบล้านเมกะวัตต์โดยประมาณนะครับซึ่งปัจจุบันเก้าเดือนเนี่ยเราทำได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบสองเมกะวัตต์นะครับผมซึ่งก็ ใกล้เคียงกับ target ที่เราวางไว้นะครับผม นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของตัวโซลาร์ฟาร์มที่เราทางท่านผู้ลงทุนเคยได้รับชมมาแล้วนะครับผมที่โซลาร์พาวเวอร์โคราชหนึ่งโคราชสองโคราชห้าแล้วก็โคราชแปด นะครับผมแล้วก็ ตัวศูนย์เรียนรู้ที่ตั้งอยู่ที่โคราชนะครับผม แล้วก็ตัวจุดแข็งอีกอันนึงที่เราทำอยู่ก็คือ เรามีการ monitoring ค่าพลังงานของเราตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยใช้ตัว monitoring room ที่อยู่ที่ออฟฟิศตรง ซอยทองหล่อนะครับผมในการรีโมททั้งสามสิบหกฟาร์มนะครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เรามี สิทธิประโยชน์เรียกว่า adder นะครับผมประมาณสิบปีนับจากวันที่เราเริ่มขายไฟฟ้านะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยปีสองพันยี่สิบเนี่ย adder เราเพิ่งหมดไปหนึ่งโรงนะครับผมคือ Solar Power โคราชหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมี ไล่เรียงการหมด adder ไปปีหน้าอีกประมาณสี่โปรเจกต์นะครับผมแล้วก็ปีสองพันยี่สิบสองอีกประมาณสี่โปรเจกต์นะครับผม ไล่เรียงไปจนจบหมด adder ประมาณปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมที่เราจะหมด adder อันนี้เป็นภาพรวมของโซลาร์ฟาร์มในประเทศของเรานะครับผม ส่วน โซลาร์ฟาร์มที่เราเพิ่งไปทำในทอตโตรินะครับเหมือนอาทานโทษที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม อย่างที่เรียนให้ทางท่านผู้ทุนทราบก็คือจะมีที่ทอตโตริที่เรา ซี โอ ดี ไปแล้วนะครับผมเมื่อปีสองพันสิบแปดนะครับผมแล้วก็ฟุกุชิมะที่เรามี target จะ ซี โอ ดี ประมาณปีสองพันยี่สิบสามนะครับผมที่สี่ร้อยหกสิบเมกะวัตต์นะครับผม อันนี้จะเป็นภาพการติดตั้งที่ทอตโตรินะครับผมที่สามสิบเมกนะครับผม แล้วก็จะมีของภาพของต่อไปจะเป็นของฟุกุชิมะนะครับผมก็ตัวสี่ร้อยแปดสิบเมกะวัตต์ที่เราทำเนี่ยก็น่าจะเป็นเมกะโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งมี ประกอบด้วย partner ประมาณแปดรายใหญ่ๆนะครับผมก็จะเป็น เคียวซาร่าคอร์ปอเรชั่นคูริงโก คอร์ปอเรชั่นโตเกียวเซนจูรี่คอร์ปอเรชั่นฟูกาวะอิเล็กทริกนะครับซูบุอิแล้วก็ เป็นบริษัทเล็กๆย่อยๆอีก สองสาม รายนะครับผม ส่วนของ เอส พี ซี จี เนี่ยเราถือหุ้นเป็นอันดับที่สองนะครับผมประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพอร์ตตัวโซลาร์ฟาร์มอันนี้เนี่ย เป็น feed-in tariff ซึ่งได้ราคา สี่สิบ เยนต่อหน่วยนะครับผมแล้วก็ได้ระยะเวลา สิบเจ็ดจุดสองห้า ปี ผู้รับซื้อไฟก็คือ คิว ทู Electric นะครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตัวไทม์ไลน์ในการ ทำงานของเรานะครับผมปัจจุบันเราก็อยู่ในช่วงระหว่างการก่อสร้างแล้วก็พัฒนานะครับผมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น แผนการพัฒนาที่ คาดว่าน่าจะเริ่ม ซี โอ ดี ได้ประมาณปี สองพันยี่สิบสาม อย่างที่เรียนให้ทางท่านผู้ชมทราบนะครับผมปัจจุบันเรามีการ inject เงินเข้าไปในตัวโครงการนะครับผมประมาณ สองก้อนแล้วนะครับผมซึ่งจากเดิมเนี่ยไทม์ไลน์เดิมที่เราจะต้อง inject เงินเข้าไป ก้อนที่สามในช่วงเดือน กันยายนนะครับผมเราก็มีการขยับ ไทม์ไลน์เล็กน้อยนะครับผมเพราะว่า เรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับทำให้แผนการลงทุนของเราเนี่ย หมายถึงว่าแผนการทำงานนะครับผมมีการสะดุดเล็กน้อยนะครับผมเลยทำให้ตัวเงินที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยก็เลยต้องมีการ ขยับเลื่อนไปเล็กน้อยเหมือนกันก็แต่คาดว่าแผนการ ซี โอ ดี นะครับยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับผมภาพรวมที่เงินที่เราจะต้องลงทุนในตัวโปรเจกต์นี้เฉพาะส่วนของ เอส พี ซี จี นะครับผมอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านเยนนะครับผมก็ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ในการ inject เงินเข้าไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นอัปเดตให้ทางท่านผู้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับผมเราก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับผมซึ่งก็มีไทม์ไลน์ในการพัฒนาโครงการ ตามรายละเอียดตามสไลด์ที่ โชว์ให้ เห็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ มีความล่าช้าเนื่องจากโควิดนะครับผมแต่เราคิดว่าน่าจะ catch up งานได้ทันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัวการก่อสร้างนะครับอันนี้ในพิเศษก็จะมี งาน civil งาน ปรับ ของโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมพวกงานฐานรากต่างๆนะครับผมที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับผม ต่อไปอีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นตัวธุรกิจของ Solar Power Roof นะครับก็คือการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคานะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้แผงเคซาร่าซึ่งเป็นแผงที่ เป็นผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ที่เปิดมากว่า สี่สิบ กว่าปีนะครับผมตัวแผงเนี่ยการันตี power output ที่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับผมตัวปัจจัยที่สองที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นตัวเครื่องแปลงไฟนะครับผมซึ่งก็เป็นแบรนด์ เอส เอ็ม เอ จากเยอรมันนะครับผมซึ่งเป็นผู้ผลิตอินเวอร์เตอร์สำหรับโซลาร์เซลล์หนึ่งในห้าของโลกนะครับผมซึ่งซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพ เราก็ยัง ยึดเน้นหนักที่คุณภาพเป็นหลักนะครับผม ตัว target ของกลุ่ม Solar Power Roof ของเรานะฮะก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเป็นกลุ่ม Residential Commercial แล้วก็ Industrial นะครับผม Residential ก็เป็นตามบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับผม ตัว Commercial ก็จะเป็นพวกอาคารพาณิชย์ห้างสรรพสินค้าต่างๆที่มีการติดตั้งไปแล้วนะครับผมส่วน Industrial นะก็คือจะเป็นตามโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งซึ่งก็จะเป็นกลุ่ม target หลักของเราเนื่องจากว่าเป็น volume ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับผม ระบบที่เราจะทำให้ลูกค้านะฮะก็จะเป็นระบบติดตั้งแล้วก็มีระบบ monitoring นะฮะโดยใช้อุปกรณ์ของ เอส เอ็ม เอ เยอรมันนะครับผมในการ remote monitoring ให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่า ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ย ผลิตไฟฟ้าได้อย่างที่ คาดหวังไว้นะครับผมประมาณนั้น แล้วก็ จาก แผนธุรกิจที่เราเคย กราบเรียนท่านผู้ถือหุ้นไปแล้วนะครับผมก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเรา เริ่มพัฒนา Product ในลักษณะที่เป็น leasing ร่วมกับบริษัท มิตซูบิชิ ยู เอฟ เจ Lease ซึ่งเป็นบริษัท leasing ใหญ่อันดับ สามของญี่ปุ่นนะครับผม ก็ร่วมกับเราก็คือบริษัท มิตซูบิชิ ยู เอฟ เจ Lease นะครับผมบริษัท เอสพีซีจี จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัท ที เอ Income ซึ่งเป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมร่วมกันจัดตั้งบริษัทชื่อ เอ็ม เซค นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทที่จะ ทำทางด้าน leasing ให้กับลูกค้านะครับผมก็คือเป็นการติดตั้ง solar roof โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะครับผมก็คือเป็นการติดทางทางบริษัท เอ็ม เซค เนี่ยจะไปติดตั้ง solar roof ให้ลูกค้า แล้วก็นำผลประหยัดที่ได้จากตัวโครงการนะครับผมมาเป็นการผ่อน ค่าค่าระบบให้ให้กับเรานะครับผมซึ่งปัจจุบัน process ขั้นตอนเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์ ค่าพลังงานของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าใช้ไฟฟ้าสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มีการออกแบบดีไซน์เพื่อให้เหมาะสมกับระบบที่ลูกค้าใช้งานนะครับผมแล้วก็ ทำสัญญาข้อตกลงกันแล้วก็เริ่มติดตั้งเลยซึ่งลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับผมแล้วก็ คอนเซปต์เราเรียกว่าเป็น you pay as you save นะครับมันก็คือหมายถึงว่าเราทางลูกค้าประหยัดได้เท่าไหร่ก็เอาเงินส่วนประหยัดนั้นมาผ่อนกับเรานะครับผมประมาณนั้น ธุรกิจต่อไปจะเป็นตัวที่เราเป็น Authorized Sales and Service ของบริษัท เอส เอ็ม เอ เยอรมันนะครับผมก็คือเราเป็นตัวแทนการจัดจำหน่ายแล้วก็บริการหลังการขายให้กับอินเวอร์เตอร์แบรนด์เยอรมันแบรนด์ทันโทษแบรนด์ เอส เอ็ม เอ ของเยอรมันนะครับผมซึ่งก็เป็น ผู้ผลิตอินเวอร์เตอร์หนึ่งในห้าของประเทศทานโทษของโลกนะครับผมซึ่งก็ มีคุณภาพระดับ World Class นะครับผม ต่อไปเราก็จะขอนำเรียนถึงตัว Financial Highlight สำคัญสำคัญนะครับซึ่งต่อไปเราก็จะขอให้คุณรุ่งฟ้าช่วยบรรยายต่อครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะในไตรมาสที่สามนะคะอันนี้คือจะแสดงสำหรับยอดสามเดือนในไตรมาสที่สามก่อนนะคะคือโดยภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่ารายได้เนี่ยก็จะค่อนข้าง remain นะคะคงที่แต่ว่าอัตรากำไรเนี่ยจะเห็นว่ายังสามารถเติบโตได้นะคะโดยเราจะเห็นจากกราฟอันแรกนะคะรายได้ในปี ในปีสองพันยี่สิบในไตรมาสที่สามนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านห้าแสนบาทนะคะจะเห็นว่าเพิ่มขึ้น Q on Q เล็กน้อยนะคะสำหรับ Year on Year คือจริงๆแล้ว Q on Q กับ Year on Year เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือถือว่าค่อนข้างคงที่นะคะแล้วก็สำหรับในส่วนของ Gross Profit นะคะในไตรมาสที่สามเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับ Year on Year แล้วก็ Q on Q นะคะที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ โดย Gross Profit นะคะมีจำนวน แปดร้อยแปดสิบสามล้านหนึ่งแสนบาทนะคะสาเหตุที่ตัวรายได้เนี่ยเรา remain แต่ว่าในส่วนของ Gross Profit เนี่ยเรายังเพิ่มขึ้นได้ก็เนื่องมาจากนโยบายในการปรับลดต้นทุนในปีนี้นะคะก็ทำให้ต้นทุนในส่วนของ Operation แล้วก็ Maintenance สำหรับธุรกิจโซลาร์ฟาร์มเนี่ยลดไปได้เกือบหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ ค่ะแล้วก็กราฟอันสุดท้ายนะคะจะเป็นแสดงในส่วนของ Net Profit ในไตรมาสที่สามนะคะค่ะ Net Profit Margin ในไตรมาสที่สามเนี่ยปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับ Year on Year แล้วก็ Q on Q ที่อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดล้านสองแสนบาทนะคะสาเหตุที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนัยสำคัญเลยก็อยู่ที่ในส่วนของดอกเบี้ยจ่ายนะคะที่ลดลงตามจำนวนเอ่อเอ่อเงินเงินกู้นะคะในลักษณะของหุ้นกู้นะคะที่เรามีการจ่ายชำระตามกำหนดแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการกู้หนี้เพิ่มนะคะ ค่ะต่อไปเป็นผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สามนะคะอันนี้จะแสดงสำหรับเป็นยอดสะสมเก้าเดือนนะคะก็เช่นเช่นเดียวกันนะคะในภาพรวมเนี่ยรายได้เนี่ยจะคงที่นะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่ว่าอัตรา กำไรเนี่ยยังสามารถเติบโตได้นะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วโดยรายได้นะคะในปีปัจจุบันนะคะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบสามล้านเจ็ดแสนบาทนะคะจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะคะในส่วนของ Gross Profit นะคะจะ ปรับขึ้นมานะคะ Gross Profit Margin ปรับขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปีก่อนที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าเรามีนโยบายในการปรับลดต้นทุนนะคะทำให้ค่าใช้จ่าย โอ แอนด์ เอ็ม ของเราลดลงนะคะแล้วก็ ในส่วนของ Net Profit นะคะ Net Profit Margin ในปัจจุบันนะคะปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปีก่อนที่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Net Profit ของเรา สำหรับเก้าเดือนก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทนะคะสาเหตุที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นเพราะว่าจำนวนดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงนะคะจากยอดเงินต้นที่ลดลงค่ะ ค่ะต่อไปเป็นในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินนะคะสำหรับในส่วนของ สินทรัพย์รวมของเราเนี่ยจำนวน สองหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะจะเห็นว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นในส่วนของ พี พี อี นะคะ Property Plant and Equipment นะคะที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะจะเห็นว่าจากจากกราฟนะคะจะเห็นว่าลดลงไปประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทนะคะอันนี้ก็มาจากในส่วนของ depreciation นะคะสำหรับสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยที่ที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะคะอันนี้เป็นในส่วนของเงินลงทุนที่เราเอ่อ inject เงินเข้าไปในโครงการอุกุจิมะนะคะสำหรับในส่วนของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะจะเห็นว่าหนี้สินเมื่อเปรียบเทียบกับณสิ้นปี สองพันสิบเก้า นะคะจะคงที่นะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ในสำหรับส่วนของ Equity เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ พัน ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็จะ เพิ่มขึ้นเพราะว่าในส่วนของ Net Profit สำหรับยอด เก้า เดือนนะคะ เรามีจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ แต่ว่าก็มีการจ่ายปันผลออกไปจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ ก็เลยทำในส่วนทำให้ส่วนของ Equity เพิ่มขึ้นนะคะ เกือบ หนึ่งพัน ล้านบาท ค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของ Financial Ratio ที่สำคัญนะคะ จะเห็นว่าในภาพรวมเนี่ย Financial Ratio ของเราเนี่ยค่อนข้างคงที่นะคะ โดยจะเห็นจาก กราฟสีน้ำเงินนะคะ แสดงถึง อาร์ โอ เอ จะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเห็นว่าค่อนข้าง stable เมื่อเทียบกับ year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ อาร์ โอ อี เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ค่อนข้างคงที่นะคะ year on year Q on Q สำหรับ ดี อี ratio นะคะ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เท่านะคะ คงที่เช่นกันค่ะ พี อี ratio นะคะ ณ สิ้นไตรมาสที่สามนะคะ อยู่ที่ หกจุดเก้าห้า นะคะ เมื่อสิ้นปีนะคะ จะ ห้าจุดแปด สำหรับไตรมาสสามปีที่แล้วจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็น เอส พี ซี จี Target สำหรับปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เอ่อ เราก็มี เราก็จะมีโครงการนะคะ ที่จะ เอ่อ ขยายในส่วนของธุรกิจ Solar Roof นะคะ ในส่วนของเป็นสัญญาในส่วนของ Private พี พี เอ นะคะ อย่างที่คุณพิพัฒน์เรียนไปแล้ว ก็จะเป็นลักษณะของ You Pay as you Save อันนี้ก็จะมาช่วย drive ยอดขายของเราในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยให้สามารถเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับในธุรกิจโซลาร์ฟาร์มนะคะ เราก็ยังคง remain ในส่วนของ target ไว้ที่ จำนวนหน่วยผลิตและขายได้นะคะ ที่ สามร้อยเก้าสิบ ล้านหน่วยนะคะ สำหรับรายได้รวมนะคะ ก็เป้ารายได้ปีนี้นะคะ ก็จะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านค่ะ นอกจากนี้เราก็จะยังคงมีโครงการลงทุนในโปรเจกต์โซล่าโซลาร์ฟาร์มนะคะ ใหม่ๆ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการนำเสนอในส่วนของประวัติความเป็นมานะคะ nature ของ business เรา แล้วก็ในส่วนของ financial performance นะคะ สำหรับไตรมาสที่สามค่ะ โอเค สำหรับ session ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคำถามที่มีคำถามเข้ามานะคะ จากท่านผู้ชมนะคะ คำถามแรกนะคะ ปีนี้รายได้แตะ ห้าพัน ล้านบาท แล้วทิศทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่ารายได้จะเป็นเท่าไหร่ จากอะไรยังไงบ้างค่ะ
ครับผมก็เอ่อปีนี้นะครับผมเราคาดว่า เราน่าจะมียอดขายไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะครับผมตามที่ท่านประธานตั้งเป้าไว้นะครับผมปีหน้าคือปีสองเอ่อหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเราก็เอ่อจะต้องพยายามขับเคลื่อนให้บริษัทเนี่ยฮะมียอดขายที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตามที่ท่านประธานเอ่อได้เคยให้คำมั่นสัญญากับทางท่านผู้ถือหุ้นว่าเราอ่ะจะต้องเป็นบริษัทที่มีการ growth อย่างต่อเนื่องนะครับผมเราเอ่อทุกปีเราเราต้องมีการตั้ง target ไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่าเอ่อของเดิมเนี่ยประมาณ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับผมก็คาดว่าเนี่ยตัวเลขเนี่ยน่าจะแตะ ห้าพันห้าร้อย หรือมากกว่านั้นแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราขอกลับไปทำการบ้านเพื่อเพื่อกลับมานำเสนอท่านท่านผู้ถือหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าปี หกสามแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่างไรก็คือตาม การทำงานของทุกปีที่เราทำนะครับผมก็คือเราก็พยายามพัฒนา ธุรกิจใหม่ๆนะครับผมเครื่องมือทางการเงินหรือว่าเครื่องมือที่จะรายยอดขายอย่างเช่นตัว Solar Roof ที่เป็นการให้ leasing กับลูกค้านะครับผมเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับผมแล้วก็พยายามมองหาการลงทุนใหม่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมเพื่อให้ เรา achieve กับตัว target ที่ทางท่านประธานตั้งไว้นะครับซึ่งซึ่งโครงการใหม่ๆเนี่ยเราก็คาดหวังว่า น่าจะเริ่ม ในปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับผมเพื่อเพื่อให้ได้ ทันกับยอดขายที่เราตั้งประมาณการไว้ครับผมฮะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะโครงการในไทยที่มี adder รายได้ค่าไฟต่อหน่วยหลังสิ้นสุด adder จะเหลือหน่วยละเท่าไหร่แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานบำรุงรักษาต่อปีเป็นเท่าไหร่แล้วก็คาดว่ารายได้ต่อหน่วยหลังจากหักค่าใช้จ่ายจะเหลือเท่าไหร่นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเอ่อถ้าเป็นรายได้ค่าไฟต่อหน่วยนะคะหลังหมด adder เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามบาทยี่สิบ สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการ ดำเนินการและบำรุงรักษาต่อปีเนี่ยอันนี้ก็จะต่ำกว่าสามบาทยี่สิบแน่นอนนะคะซึ่งอย่างที่เรียนไปแล้วว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราหมด adder ไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโครงการนะคะในบริษัทเนี่ยก็มีการที่จะเอ่อเหมือนมีการบริหารจัดการกันภายในนะคะที่จะลดต้นทุนในส่วนของ operating and maintenance ตรงนี้อยู่แล้วนะคะก็คือจากที่เราลดไปปัจจุบันเนี่ยก็คือลดได้ไปประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีนะคะซึ่งในปีถัดๆไปเนี่ยค่ะเราเราก็คงจะต้องมีการบริหารจัดการต้นทุนตรงนี้ให้ลดลงไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยคาดว่ารายรายได้ต่อหน่วยหลังหักค่าใช้จ่ายนั่นก็หมายถึงกำไรนะคะที่เหลือเนี่ยก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะคำถามถัดไปบริษัทมีการประเมินราคาที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ล่าสุดกี่ปีแล้วครับมีความเห็นอย่างไรว่า อ๋ออีกอีกคำถามหนึ่งอันอันอันนี้ไม่เกี่ยวกันเนาะเดี๋ยวเอาเอา ห้าจุดหนึ่ง ก่อนนะคะบริษัทมีการประเมินราคาที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ล่าสุดกี่ปีแล้วครับ
ครับผมล่าสุดที่เรามีการประเมินไปนะครับผมก็คือช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับผมเราก็ประเมินราคาที่ดินแล้วก็ที่ดินรอบข้างของเรานะครับผมก็คือจากราคาประเมินที่เราได้มาเนี่ยก็น่าจะสูงกว่าราคาที่เราซื้อประมาณไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เท่าโดยประมาณนะครับผมฮะ ครับผม
คำถาม ห้าจุดสอง นะคะมีความเห็นอย่างไรครับที่ปริมาณการผลิตไฟมากกว่าความต้องการใช้ไฟแล้วครับ
อืม น่าจะยังนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังผลิตไฟทุกหน่วยที่เราผลิตไฟได้เนี่ยครับผมเรายังขายได้ทั้งหมดนะครับผมยังไม่ยังไม่เกินนะครับผม เอ่ออันนี้ข่าวนี้อาจจะน่าจะคลาดเคลื่อนนะครับผมฮะ
ต่อไปนะคะเงินกู้งานอุฟูจิมะ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์คาดว่าต้องผ่อนจ่ายกี่ปีปีละเท่าไหร่ และคาดว่ารายได้ในส่วนของ เอส พี ซี จี แปดสิบหก เมกะวัตต์ ปีละเท่าไหร่
เอ่อ ในส่วนของตัวโปรเจกต์นะครับผมเอ่อจะเป็นโครงการที่กู้ที่เอ่อเงินลงทุนในญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเอ่อกู้เนี่ยใช้ระยะเวลาการกู้เนี่ยประมาณสิบสองปีเศษนะครับผมซึ่งเอ่อคาดว่ารายได้ที่จะปันส่วนจาก dividend แล้วก็มาถึงใน เอส พี ซี จี แล้วนะครับผมจะคำนวณเป็น return ดีกว่านะครับผมถ้าถ้าคำนวณเป็นรายได้ต่อปีเนี่ยอาจจะแบบตัวเลขมันยังไม่นิ่งนะครับผมเราก็ประมาณการคาดว่านะครับผม ผลตอบแทนเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับผมของของตัวเงินลงทุนที่เราลงทุนไปนะครับผมฮะ
โอเคต่อไปคำถามสุดท้ายนะคะโครงการนวัตกรรมใหม่ที่เคยแจ้งไว้มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
อืมอย่างที่ท่านประธานเคยเรียนนะครับผมเราเราคาดว่าเดิมทีเราคาดว่าน่าจะจบดีลประมาณช่วง ก่อน คิว สาม ที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่ามีติดขัดบางประการในเรื่องของทางด้านเทคนิคนะครับผมเราก็พยายามผลักดัน ให้เราคาดหวังว่าจะแล้วเสร็จจบภายในปีนี้นะครับหรืออย่างช้าก็ไม่เกินต้นปีหน้าโดยประมาณแน่นอนนะครับผมฮะแต่มีแน่นอนครับผมฮะ
ปีนี้ผลิต ผลิตโซลาร์ฟาร์มจริงๆน่าจะผลิตผลิตพลังงานไฟฟ้าเนาะผลิตไฟฟ้าได้สามร้อยเก้าสิบล้านหน่วยแล้วปีหกสี่ คาดว่าจะผลิตได้เท่าไหร่
เอ่อในปีหกสี่คือเนื่องจากว่าการผลิตไฟฟ้าของเรานะครับผมมันมีข้อจำกัดตรงส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับผมมันมีแต่เอ่ออาจจะเสื่อมถอยไปแต่เราก็พยายาม maintenance ระบบให้คงที่นะฮะไม่ไม่ผลิตได้น้อยกว่าที่ที่เคยทำมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยัง remain เราก็คาดหวังว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสามร้อยเก้าสิบล้านหน่วยเหมือนเดิมนะครับเพราะเพราะเราพยายามที่จะ maintenance บำรุงรักษาให้การผลิตไฟฟ้าเนี่ยใกล้เคียงเดิมนะครับผมฮะ
โอเคค่ะข้อที่เก้านะคะงบลงทุนในปีนี้ใช้ไปแล้วเท่าไหร่โครงการอะไรยังเหลือ ในปีหน้าเท่าไหร่และงบลงทุนใหม่สำหรับปีหน้าเตรียมไว้เท่าไหร่ใช้ทำอะไรบ้าง
ครับผมก็ในปีนี้นะครับผมที่เราลงทุนไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นอย่างที่เรียนนะฮะเป็นโปรเจกต์อุจิมะที่เราลงทุนไปแล้วประมาณตัวเลขประมาณพันไม่พันสามร้อยล้านเศษโดยประมาณนะครับผมซึ่งในปีหน้าเนี่ยเฉพาะในส่วนของโปรเจกต์อุจิมะเนี่ยก็ลงเพิ่มอีกประมาณไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเศษนะครับผมแล้วก็จะมีตัว new project ใหม่ที่ทางเรากำลังดำเนินการอยู่นะครับผมซึ่ง ถ้าสำเร็จเนี่ยตัวเลขการลงทุนก็ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะเนี่ยก็เป็นในกรอบที่เราเคยขอทางผู้ถือหุ้นไว้ที่ที่ที่ จะลงทุนไม่น้อยกว่าหมื่นล้านโดยประมาณนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีตัวเลขที่ final สุทธิแล้วเนี่ยเราจะรีบแจ้งให้ทางตลาดแล้วก็ทางท่านผู้ถือหุ้นทราบอย่างแน่นอนครับผมฮะ
โอเค
ครับผม
ก็ หมดแล้วนะคะสำหรับคำถามไม่ได้มีคำถามเพิ่มเติมเข้ามา
ครับผม
ซึ่งถ้า นักลงทุนนะคะท่านใดมีคำถามในภายหลังก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ
ครับผม
หาที่แผนก Investor Relationship ของเรานะคะ
ได้ครับ
ค่ะ โอเค
ครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณทางท่านผู้ร่วมทุกท่านนะครับผมที่ติดตาม เอส พี ซี จี มาโดยตลอดนะครับผม วันนี้ทาง Opportunity Day คิว สาม นะครับทาง เอส พี ซี จี ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับ